สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนา ตอนนี้ครับผมก็ยังคงได้อยู่ที่โคกหนองนานะครับบ่าวนิพนธ์คำตะกา วันนี้ครับ ต้อนรับสาวลาวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนะครับวันนี้บ่ได้มีแค่นางเอกอ่าของบ่าวนิพนธ์ผู้เดียวครับวันนี้ก็มีน้องติน่าสาวลาวมาพร้อมนะครับมื้อนี้ อ่า วันนี้ก็สิพามากินซอยจุครับ ไป ตื่นแล้วบ่เนี่ย ถ้าเป็นจังซั่น เป็น บ่ยิ้มบ่แย้มจังซั่น
ใจคอสิบ่ให้พักเลยว่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวสิพา เฮ็ดซอยจุสุกินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา แห้งหรือเปล่า <laughs> นี่บ้านแม่ปิ่นวู้ ขนมจีนเพิ่นก็ยังขายอยู่เด้อพี่น้อง หลายอยู่ครับ มื้อนี้สิให้ น้องติน่าซอยซอยเนื้อ สุกินเดี๋ยวสิให้แม่ปิ่นปรุงแจ่วให้ เพราะว่าเพิ่นเป็นต้นตำรับในการปรุงแจ่ว อู้ ตับสวยๆครับเนื้องามๆพี่น้องป๊าด อันนี้งัวเด้บ่แม่นควายเด้อยู่พุ่นกินแต่ควายเนาะ
หัว
งัวเด้สินะ บ่แม่นควายเด้ ซอยจุซอยจุ จ้า
แม่นบ่ สิเบิ่งกันติ
เนี่ยควายมันสีแดงๆเนาะแดงๆแห้งๆอันนี้เนี่ยงัวมันเป็นใสๆปิ๊งๆตับตอนใหญ่ๆโอ้ย
อืม
ว่าเราอยาก ส่วนมากเราได้กินดูบ่อยู่บ้าน
ก็บ่ค่อยได้กินเพราะว่าบ่ค่อยมีไผขาย
ก็คือคือจะเห็นแล้วเนาะ ก็จะเข้าไปเห็นแต่อันขนาดไปซื้อเนื้อแท้ๆเพียก็ยังบ่เอาให้เนาะสิได้ให้ซื้อเพียตื้มหนาวอยู่ลาวหนาว
อืม
เฮาก็ลืมเขาบ่ ว่าสิเฮ็ดจุ่มเนาะ
<laughs>
ตอนซุมนี้พอดีคำบ่
อันนี้ พอดีคำตัว
นี่หมูนี่
ใครซอยก็ได้ตับนะ ให้นางซอยอันเนื้อนะ
ถ้าทำอะไรอยู่กอง
เฮ็ดดิบดินี่บ่แม่นสุกดินี่
อืม
นี่อ่ะ
ตอนใหญ่แหละ
กินน้ำสาวเวียงจันทน์เขากินคำบ่มบ่
ตอนใหญ่ๆ
เออซ้ำนี่ก็ได้ว้ายไปกินจังซั่น ทาน นี่ครับ สาวลาวมาซอยจุในประเทศไทยเฮา
โอ้สบายดี
<laughs>
สบายดี
อืม พูดอ่ะโอ้
เดี๋ยวผมถือเข้ากล้อง
อื
ซอยกันคนละไม้ละมือเฮา
ม ผู้ใดน้อนี่บ่าวเอน้อแนะนำแหน่จักหน่อย
น้องตีน่าครับ้
<laughs> โอ นี่น้อน้องติน่านั่นน้อ อื
นี่แหละครับน้องตีน่า
ม
ตัวจริงเสียงจริง
โอ้
ตัวปลอมอยู่ในโทรศัพท์ครับ
อืมตัวจริงเราขาวเนาะ
เอาบ่
ข่าวอันนี้
ว่ามันอยู่ใกล้บ่อีซื้อบ่
<laughs> โอ้มื้อนี้เพิ่น มีเมนูซอยจุเนาะ
ซอยจุซอยใจ
ป๊าดโธ่พุ่นน่ะ
แต่ว่านี่สิให้อัน แม่ปิ่นน้องที่แอลครับเป็นคนปรุงให้ต้มเตรียมไว้แล้วเพิ่น้เป็นต้นตำรับ
โอ อืม
ต้นตำรับในการปรุงแจ่ว
อืม
เอออ้วน
เอ้า
ดีน่าว่ากินซอยตอนหน่อยพอดูสั่น
มันมันคือหายบ่เอ
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเอามือมัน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 ถึงครับ
บ่ อ๋อ
กินต้นน้อยวะ ซอยออกเนาะ บ่ซอยออกนี่นะ
บ้าบ้า
เออ โอ
เพิ่น้ว่าซอยอันว่าเอบอกเพิ่นซอยตอนหน่อยโพดสั่นเพิ่นว่ากินน้ำสาวเวียงจันทน์
อืม
สองคำเบิดแต่สั่นซ้ำน่ะเนี่ยน่ะ
โอ้
เว้าไป
โอ้
กินต้นสนี
เนี่ย สองคำเบิด
<laughs> โอ้ สาวเวียงจันทน์นี่ผู้ใด
หมู่เพิ่นบ่
โอ้ สาวเวียงจันทน์หั่น
อ๋อเนื้องามขนาด
อืม
ซอยจุซอยใจ
ป๊าดโธ่
ลองกินมึงด้วย
ให้สิไปกินได้บ่มีแก้วน่ะ
เนื้อใหม่ๆสดๆเลย
เอ้อกินตอนซ้ำนี้ลีน่ะบัดน่ะ
อืม ใหญ่โพดบ่
<laughs>
ตัวน้อยเอาเนาะสันคันบ่
เออมันก็ได้อยู่ แล้วกินเลยทีนั่ง
อีมักตอนน้อย
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นกินอัน ซ้ำนี้กินสองคำซั่นติน่าวะ
ป๊าดโธ่
เว้าเว้า
กินโปมแท้ <laughs> อืม โอ้ทางนี้แม่ปิ่นกำลังปรุงแจ่วครับ
อืมเกี่ยวให้ก่อน
ต้นตำรับเด้บ่อันเตรียมแต่วัตถุดิบไว้ให้ครับนะครับเพิ่นเพิ่น
อื ม
ต้นตำรับในการปรุงแจ่ว
อืม
เกี๊ยวเพีย
อยู่บ้านเราเพิ่นเฮ็ดแนวหนึ่งเด้เนาะ
แม่น
เฮ็ดแบบใดทางคุณ
ใส่มะเขืออันดิบ
อืมบ่เผ็ดดิบ ซอยๆเห็นเขาเจ้าเห็น
อ๋อ อ๋อ ใส่พริกดิบติ อ่า แต่ว่าใส่เพียใส่หยังคือกันบ่
แม่น
โอ้
อืมผิดแต่ว่าใส่มักพริกดิบเนาะ
เอาครัวเรายังบ่ทันได้ครัว
อืม
ควรละอีกควรละเห็นนี่
บ่
เกียมพร้อมเนาะ
เอาคั่วเลยเด้
ขอใกล้หน่อย
มีข้าวไก่น้อยพร้อม
เตรียมพร้อมตัวว่าจีน ให้นางเอกมาเตรียมพร้อม <laughs> ลดลดการใส่งานหน่อยหนึ่ง
<laughs> อืม
<laughs> ลดราขั้นตอนให้หน่อยหนึ่ง
ขนาดรถเดี๋ยวนี้ ปลุกแต่เช้า
<laughs>
โอ้ก็ตื่นเช้าแล้วเนาะ
ว่า โอ้เป็นได
เอ้า สมมติว่าได้ได้ผัวเนี่ยเอา
เออ
ไปนอนตื่นสายบ้านแม่ย่าว่าเป็นหยังกันบ่เคยไปบ่เคยมีบ่
อืม
บ่อยากมีกันบ่
<laughs>
ไม่เคยมี
เออ อืม
ส่งแม่ย่าใจดีตัว
เอาบ่เป็นยาไทยได้บ่ ไม่ได้เพราะอะไรอยากได้เป็นลงไทยนี่ เอาบ่
ผู้ใดเชียว
มีตัว
เป็นจั่งใดนอนหลับดีบ่เมื่อคืนนี่
รับดี
โอ้บ่ฝันบ่หยังเอาเลขเอาเบอร์บ่
บ่
ฝันดีบ่
อืม
โอ้บ่ฝันเลย
บ่ฝันหยัง
โอ้หลับอย่างเดียวเนาะ
เปิดแอร์อยู่บ่
เปิดก็
อืม <laughs>
ของนั้นก็นอนดียังมันแรงแต่ว่าตื่นอันเช้ามาต้องตื่นอ่ะ
อืม แม่นบ่
ดวงอาทิตย์ขึ้นปุ๊บอายฮ้อนจากกระจกเบื้อเบื้อมา <laughs> ถึงเวลาแล้ว
เออ
บ่ยอมตื่นคนเดียวติ
หาปลุกหมู่
<laughs> อืม
เคาะประตูตีหน้าแล้วตื่นตื่นแม่ตื่นแม่
<laughs> น้องตินาเนี่ยมาเทื่อแรกเด้เนาะมาไทยเนาะ มาโคกหนองนาเนี่ยเนาะ
เที่ยสองครับ
ครั้งที่สอง
เที่ยสองครับเที่ย
บ่
แต่ว่าแต่ว่ามาบึงกาฬนี่เทื่อแรก
แรกที่ได้มานี่ครับ
อ๋อ
อันนี้อยุสกลนี่
โอ้ อืม เทื่อแรกที่มาโคกหนองนาเนาะ
ครับอ๋อแต่แซ่บเพราะเนื้อโคตรงามอ่ะพี่น้องครับ
โอ้ อื
เนื้อมันน้องพ่อเจ้าประจำครับ
ม พุ่นน่ะ อ้าโธ่
งัวน้ำบ่ งัวแท้นี่นะ
<laughs>
ซอยเบิดบ่กินเบิดบ่
อืม
กินเบิดบ่ล่ะ
คือสิกินหลายแท้
กินเลย
จักหลายบ่หลายแต่เว้นมื้อมื้อวานบ่ซั่นน่ะ กินข้าวอิ่มๆว่าสิบ่อยากกินเด็กมาไว้ ต้มมาม่าอีกตัว
เออ
คืนเจ้าม่วนนั่นพี่นางใส่ไว้ไว้
โอ้
นำเกียงกึกตัว
<laughs> อืม
อืมนี่ละ
อืม
เสร็จแล้วเนาะ
ใส่ใส่
ป้า
ใส่ เออบ่พอกินดอกซ้ำนี่
<laughs>
เอาสิกินดีๆนะ
ป้อนน้องนำเนาะ
อืม
แล้วสิเอาไว้ทางวันให้พี่ดุงหน่อยนี่
โอ้หอมแล้วบาดนี้ซอยหอม
เอา น่ะ ทำ
อืม
ประมาณ ประมาณนี้แหละ
โอ้
อืม
แจ่วเฮากะ
เจมส์เสร็จ
เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว
ซิแม่ไปไหนซิแม่ไปไหนตีน่ะกันได้แก้วเลย
อืม
ชิมเลยวะ
กิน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  น่ะ
<laughs> ปกติก็กินอยู่เนาะทางพุ่นเนาะ
กิน
ทางบ้านหั่น
กินกิน
อืม แพงบ่ ราคาเนื้อทางพุ่น
มันเอาซื้ออะไรตีน่ะ
โลแสนป่าย
ป๊าดโธ่
มันมันเอาไปซื้ออะไร
เอาเงินกีบ
แสนปลาย
ซื้อหยัง
ซื้อแสนหนึ่งเนาะ
อืม
แสนเท่าไหร่ ซื้อซื้อเนี่ยน้องเขาเจ้าเขาเจ้าให้ซื้อเพียอีกครับ
เอา
เขาเจ้าบ่แถมเพียให้อยู่บ้านตีหน้าไปมัน
อ๋อ แสนปลายนี่เป็นเงินไทยเท่าใดบ่าวเอ
อะไร
สองร้อยกว่าโอ้ยสองบ่แม่นร้อย
สองร้อย
ร้อยปลาย
ปลายตัวนี้
บ่
อ๋อ
ร้อยไป
เอา ถูก
คันตะกี้ผมไล่แต่ห้าแสนมันก็ง่ายง่ายปัญญาแล้วแต่นี้มันมาหกแสนกว่าเนาะ
เออ อืม ถูกกว่าบ้านเราเนาะ มีบ้านเราเลยตั่วซั้นเนาะ ขายแพงเนาะ
อ๋อเนี่ยเขาจะถึงได้หรอครับ
อื
ถึงตลอดตอนผมไปตอนนั้นเก้าสิบห้าพันกิน
ม แม่นบ่ โอ้ อื
แต่ว่ามันเป็นยังไงบ่
ม
ซิมกัน
อืม แซ่บคือเนื้อบ้านเราอยู่ตั่ว
ก็จะเห็ดคุย
คือกันแหล้วเนาะ
มุก คันคาเองแซ่บอยู่แล้วไปซื้ออยู่ตลาดแดงยิ่งครึ่งอยู่ตอนซื้อ
<laughs> เออ
มาฮอดบ้านยังน้ำเต็มถุงแล้ว
โอ
จักเป็นยังไงค้รับตลอด
โอ้ เนื้อหั้น อืม
ตอนใหญ่บ่นี่
โอ้
มักใหญ่มักน้อย
เอาเสียงลงแน่เที่ยว
นี่นะ
อ่ะ
เป็นไดบ่เอ
อร่อย
อร่อย อืม
น้องอยู่บ้านหิวแล้ว
แซ่บเสยเนาะ
ครับ เอาทำนี่กันได้
<laughs>
เดี๋ยวใช้ตามอีกมันเดี๋ยวอาจจะไปเก็บผัก เก็บมันตะไคร้กันเดี๋ยวนี้ไอ้ไปพี่ดู
อืม
ตะไคร้มีเยอะป่ะปิ่น
มีเยอะข้างหลัง
อยู่อยู่นี่นะบ่
ข้างหลัง
โอ้โอเค นะนะครับหลังจากที่ ซอยผักเรียบร้อยแล้ว ซอยเนื้อเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้ครับ
มีสองแก้วสูตรไผสูตรมันวะ
วอเอาเอาตื้มบะข้าวคั่วซื้อตื้นขมมาซื้อ
อ๋อ
อ่ะ หามาทีหน้าผมเอาไปปิ้นเห็ดแซลมอนพร้อมมาเลยครับ
อืม
แซลมอนเหลือเมื่อคืนนี่
เหลืออย่าว่าเหลือแม่จงไว้
โอ้ โอ้โจ้ <laughs> เหลือ
อันนี้ปนสิกันบ่
บอ
อ๋อแยก
เออมัน อันนึงเผ็ดอันนึงบ่เผ็ดเนาะ ไป ไปหา เนี่ยมา
เอาเลยบ่
ว่าเหลือว่าได้มันบ่ เออมื้อนี้อั่นเฮ็ดยำดอกเพิ่นสิเฮ็ดยำให้ อ่าป๊อดอาหารมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
สองจาน
จาน
โอ้มีหลายแท้
เอา กะต้อนรับให้อิ่มหนำสำราญตัวมาพี่น่ะ
บัดกินกับบัตตินากับเอกินนะ
เป็นไง
มีกล่องหนึงก็อิ่มละ
<laughs>
พิเศษเนอนนี่เนาะ
อันนี้หมกไข่
หมกไข่
ไข่เอาถ้วยนั้นไปเลย เอา ครับเมนูเฮามื้อนี้ต้อนรับสาวลาวอย่างเป็นทางการสู่ดินแดนโคกหนองนา เอาเราจะคำได้ไอ้วันนั้นเห็นตินาซิม
ชิมยัง
ซิมซิมตับกันเนี่ย
ตับ
อืม
บ่กิน
กินยังก็ได้เอาแก้ว
กินแต่ซีนอันนั้น ซีนดิบ บ่กินเครื่องในเนาะบ่กิน กินเจียวเองนี่วะ ตัวนี้ไงซอย
ตอนยังไงติ
<laughs> บ่เห็นละ
ซ้อนสองติล่ะ ฉันอยากได้ตอนเย็น
มันบ่คักนะมันต้องแบบเป็นตอนเดียวนะเออมา
ว่า
คือสิบ่เผ็ดว่ะเออคือสิเผ็ดว่ะ นี่นะ
นั่นเอา
อื ม ขมเนี่ย
น้องกระคมต่อทั้งแซ่บ เป็นไง ลอง ลองลองสุกลองอันอันที่มีมันดิ
อืมอืมอืม
กินมันบ่
บ่มัก <laughs> กินตัวนี้
เอาลองมือ นะครับ แล้วแล้วครับ
อืม
อืม
แล้ว
มาให้พิน ใส่ยาคำไหม ฮะ
เราบ่กินลองกิน
ไม่กินบ่
ยาก
คาลัม
เออ
บ่ว่าได้บ่
โอ้ย ยังกินจิ้มบ่ได้ว่ะ
เอา
กินเยอะกินเยอะ ไอที่มาเล่นหรอก
นี่ที่ไหน
แบบ
อืมแค่ว่า อร่อย เอา ตอนกินกับซีรวบรัดเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องที่บ้านมันสิ
กินบ่ปลาปลาแม่ป้อนปลาปลาแม่
หิวน้ำ สั่งรถใส่ครับยังไงสั่งรถ
ปลาปลาบอก
ลองใส่มึงดิเอ๋ล่ะ
ได้บ่
อืม
อืม
ทายแต่คนอื่นเนาะ
อืม
อืม
ดื้ออย่าดื้อลุงดูหายปลาปลา
ตอนใหญ่ๆดูเป้า
ว่าล่ะบ่ บ่กินใหญ่ปานนั้น
บ่กินใหญ่
ปลาปลาก็
เจียวเนาะ
ดื้อ เออ
อืม ได้
นั่งลงมันที่โต๊ะลูก
นุ่มบ่
ลำ
โอ้สดอีก
สุด
เอาล่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งกินตับดู
อืม บ่บ่ นี่ก็ได้นี่
น้ำมัน
นั่งลงมากัน
น้ำมัน
คือมักน้ำมันปานนั้นมาสิลดหุ่น
มันหอมด้วยนะ
<laughs> ใส่ว่าสิลดหุ่น
อืม
กินก่อนติ เหมือนจึงลด อืม แซ่บบ่ คือสิแซ่บแล้วเนาะบ่ปากบ่เว้าฟ้าวกิน
แซ่บเนาะ
อย่าเห็นมันตีหาย
ย้านบ่ทันตีหน้าเห็นบ่
มีไหมครับมันเนาะ
อีว่าปลา เห็นมันคว่ำนะอีหาย ขึ้นไหม
ครับ กินยังขนาด
ไอเอ
อืม
กินยัง
เอิ้นชื่อก็เป็น
วันกินยัง
ฮะฮะ
อ้าวพี่น้องครับ
อืม
มาหลังจากที่ เราได้ทำการกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วครับตินา อิ่มไหมอร่อยไหม
อิ่ม
มาหนึ่งสิบห้าหรอจ้างหน่อยหนึ่งมามาชมเบิงว่าเป็นหยังคือเอิ้นโคกหนองนา
อืม
อ่าตินาต้อง เดี๋ยวพามาเบิงครับอันนี้คือโคกหนองนานี่หมายถึงว่า เพิ่นสิให้พืชผักนานาชนิดปลูกไว้นี่เลี้ยงปูเลี้ยงปลากินอยู่นี่อยู่มีเฮียนมีซานอยู่พร้อม
มีหนอง
นี่มีหนองพร้อมนี่
โอ้ อ้าวน้องก็เป็นกลางหัวใจอะ
นี่เด้
บ่แม่นอะคิดว่าเป็นกลางหัวใจ
ฮะ เออกลางหัวใจอยู่พุ่น
บ่
นี่สิเป็นน้องนี่ครับสิอ้อมไปพุ่นเด้น้ำสิไปทางหลังพุ่นน่ะเพิ่นบอกเพิ่นปลูกกันบักพร้าวบักหยังไว้นี่
ฟ้าแม่นดินเราเบิดเลยวะนี่
แม่น
กวางเนาะ
กว้างเนาะอันนี้ที่อ้ายเคยมาอยู่นี่อั่นเพิ่นเอิ้นว่ากระท่อมสองแผ่นดินแต่กี้เขาเจ้าอยู่นี่เด้ผัวเมียบ่าวนิพนธ์กับปิ่นอยู่นี่พากันอยู่นี่มีแต่กระท่อมหลังเดียว
แม่น
ตอนนั้นนะเออออกออกแยกออกมานะอยู่แต่กระท่อมนี่กินนอนอยู่นี่ครัวเฮียนอยู่นี่เด้อ้ายก็มาอยู่นี่นำเพิ่นซอยมามาซอยเพิ่นเฮ็ดเฮียนตะกี้อ่าเป็นจั่งใดได้มาเห็นระบบทางประเทศไทยเราเป็นจั่งใด
ระบบเรื่อง
<coughs> เป็นจั่งใดได้มาเห็นความเป็นอยู่เรือนชานบ้านช่องของคนไทยเป็นจั่งใด
ก็แปลกหูแปลกตา
เนาะ
แต่ก็บางบางบางเขตก็คล้ายๆคือลาวเนาะ
อืมอืม
ถาม
ที่ขับรถไกลมาเนาะ
อืม
มาจิน่ากำลังบักใหญ่พุ่นเด้ออยู่ลาวเด้อใกล้แล้วบ่เรือเรือเรือยังแหน่เรือยังแหน่
บ่ได้ใหญ่ <laughs> ใส่เพดาน
สีได้ไป
สียังสีทางนอก ยังบ่ทันเลือกสีได้
อ่า กระเบื้องปูไป
ปูแล้ว
ปูกระเบื้องแล้วประตูมีแล้วห้องฉาบทุกอย่างแล้วแล้วก็เหลือใส่เพดานกับสี
อืม
ประตูมีแล้วมันบ่ประตูนอก
มี
โอ้ยพี่น้องครับมื้อขึ้นบ้านใหม่อ้ายต้องไป
ไปไป
ประมาณเดือนไหน
ประมาณถ้าเบิ่งว่าปีหน้านี่สิได้ขึ้นบ่ เพราะว่า
เอ้าปีใหม่แล้วเด้นี่
เขาเจ้าเลือกเขาเจ้าเลือกมื้อหั้นนะว่ามันสิขึ้นได้บ่หั้นนะ มันต้องมีมื้อมีปีมันว่าปีหยังปีหยังคล้ายๆคือว่าปีหยังเกาะ
อ่า ปีนั่นปีนี้เนี่ยบ่
เออ
เขาปีเถาะปีเถาะปีคานปีมะลิงมะสิงมะเมียอิหยังนี่บ่
ปีขาดปีอิหยังเอออีประมาณนี้แหละ เออ
เอาเป็นว่านะครับหลังจากที่ผมพาน้องตินามาตั้งแต่อ่าข้ามด่านมาผมก็มาแวะนะครับมาแวะอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวคลิปคลิปต่อต่อต่อไปเดี๋ยวอ้ายสิพาตินาหาเลาะเที่ยวเบิ่งสถานที่ต่างๆอยู่ในจังหวัดบึงกาฬแหน่อยู่หนองคายแหน่แถบๆนี่ล่ะสิพาเลาะชมเบิ่งว่าสถานที่สำคัญสำคัญหม้องใดน่าเที่ยวเนาะเอาเอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เนี่ยไปไสน่ะคือบ่ใส่เกิบคือบ่ใส่เกิบสวัสดีค่ะ
เอ๊ะหมกกับ
สวัสดีค่ะเอาน้องเด้อเบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องเด้อกินข้าวไปหั่นน่ะ
กินแล้ว
บ่กินซอยจุน้ำน้อยเอ๋เว้ย
บ่ได้กินดิบบ่ได้
กินจุปะ จุปะจุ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 สวัสดีครับเป็นไงครับเป็นไงครับครับเป็นไงครับนะครับเอิ้นดิ
ไอ อืม
เอิ้นดิเอเอิ้นเอดิน้องสีไทยบ่เอิ้นเอดิเอ
เอ
เอเอิ้นไว้เอิ้นเอดิ
นู
อ่ะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ปิ่นน้องทีแอลนะครับขอบคุณโขงน้องนาบาวนิพนธ์คำตะกาครับที่ยินดีต้อนรับพวกเขามากินข้าวกินน้ำน้ำนะครับคลิปหน้าสิเป็นหยังพี่น้องจังถ่าตามติดเบิ้งครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาเยี่ยมยามสาวลาวมายามสาวลาวมาเบิ่งชีวิตเพิ่นเนี่ยชีวิตเพิ่นมาใส่อยู่ในไทยเป็นจังไดนะครับบ่อยากเป็นลูกไผ่ฝั่งไทยบ่
พยายาม บ่มีไผเอา
<laughs> โอเคครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับน้องติน่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ